สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับครูเตยกันต่อนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อ่า เรายังอยู่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับ อ่า สิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ อ่า สภาพแวดล้อมกับสิ่งมีชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบแบบ อ่า ฝึกหัดกันต่อนะคะ ในหน้าที่ หกสิบสาม นะคะ เมื่อเด็กๆเปิดไปแล้ว ก็จะเจอคำถาม คำถามเขาบอกว่า คำสั่งเขาบอกว่าดูภาพแล้วขีดถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่มีความเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมในภาพ อ่า ในภาพนี้ก็จะเป็นแม่นก อ่า จิกอาหารมาให้ลูกนกทานใช่ไหมคะ หาอาหารมาให้ทาน ดังนั้นสภาพแวดล้อมนี้มีความเกี่ยวข้องยังไงกันคะเด็กๆ อ่า เป็นด้านแหล่งอาหารหรือเปล่า หรือว่าเป็นด้านแหล่งหลบภัย หรือเป็นด้านแหล่งที่อยู่อาศัย และด้านแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน เด็กๆคิดว่ามันมีความสัมพันธ์ในด้านไหนคะ ใช่แล้ว มันเลี้ยงดูลูกอ่อนอยู่ใช่ไหมลูก ดังนั้นเนี่ย ในภาพนี้ก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับในด้านของ อ่า แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ สภาพแวดล้อมในภาพนี้นะคะ ต่อมา อ่า เป็นภาพวัวกินหญ้าใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่ามีความสัมพันธ์ในเกี่ยวข้องกันในด้านใด ด้านแหล่งอาหาร ด้านแหล่งหลบภัย ด้านแหล่งที่อยู่อาศัย หรือว่าด้านแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน ใช่แล้ว สภาพแวดล้อม อ่า ทุ่งหญ้านี้นะคะ ก็จะเป็นในด้านของแหล่งอาหารให้กับวัวนะคะ เพราะวัวมันกินหญ้าเป็นอาหาร ดังนั้นเราก็ติ๊กในส่วนของด้านแหล่งอาหารนะคะ ต่อมาข้อสาม ปลาการ์ตูนกำลังหลบตัวเองอยู่ในปะการังนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นด้านแหล่งอาหาร หรือด้านแหล่งหลบภัย หรือว่าด้านแหล่งที่อยู่อาศัย หรือว่าด้านแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนคะ ใช่แล้วมันหลบซ่อนตัวอยู่ ดังนั้นก็จะเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ในเรื่องของด้านแหล่งหลบภัยนะคะ ต่อมาภาพที่สี่ อ่า ใต้ทะเลใช่ไหมคะ มีทั้งปลาการ์ตูน ปลาอะไรมากมายเลย มีปะการังด้วย มีเต่าด้วยนะคะ จากในภาพนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าสภาพแวดล้อมในภาพนี้มีความเกี่ยวข้องยังไงกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้คะ คิดว่าเป็นด้านแหล่งอาหาร ด้านแหล่งหลบภัย ด้านแหล่งที่อยู่อาศัย หรือว่าด้านแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนคะ ใช่แล้วค่ะ สภาพแวดล้อมเหล่านี้นะคะ ก็จะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของด้านแหล่งหลบภัย แล้วก็ด้านแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ เพราะมันจะอยู่ในน้ำลึกเลยใช่ไหมคะ สภาพแวดล้อมที่เราเห็นนี่จะอยู่ใต้ทะเลลึกเลยนะคะ ซึ่งใต้ทะเลลึกเนี่ยก็จะเป็นแหล่งหลบภัยแล้วก็แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนให้กับสัตว์ทะเลหลายๆชีวิตเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูในข้อต่อมากันนะคะ ในหน้าต่อมา ในส่วนข้อที่สามใหญ่เขาบอกว่าสำรวจพืชและสัตว์รอบบ้านของตนเองแล้วบอกว่าสภาพแวดล้อมมีความเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ในด้านใด อ่า เดี๋ยวมาดูตัวอย่างของคุณครูกันนะคะ เด็กๆอาจจะไม่เหมือนของคุณครูก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำเหมือนของครูก็ได้ ในบริเวณบ้านของคุณครูก็จะพบนกนะคะ ซึ่งนกเนี่ยคุณครูจะพบที่ บริเวณต้นไม้นะคะ ซึ่งต้นไม้เนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของที่อยู่อาศัยให้กับนกนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นความเกี่ยวข้องของนกกับสภาพแวดล้อมนั้นนะคะ ต่อมา สัตว์ชนิดที่สอง สาหร่าย บริเวณที่พบสาหร่าย เด็กๆคิดว่าสาหร่ายนี้พบได้ที่ไหน ใช่แล้ว พบที่สระน้ำนะคะ ซึ่งสระน้ำเนี่ยมีความเกี่ยวข้องยังไงกับสาหร่าย ก็จะเป็นแหล่งอาหารให้กับสาหร่ายใช่ไหมคะ อ่า ต่อมากระรอก กระรอกนะคะ บริเวณที่พบกระรอกก็จะพบที่บริเวณใดคะเด็กๆ ต้นไม้ต่างๆนะคะ หรือว่าบนต้นมะม่วงก็ได้นะคะ ซึ่งบนต้นมะม่วงเนี่ยมีความเกี่ยวข้องยังไงกับกระรอกคะ เป็นแหล่งอะไรให้กับกระรอก ก็จะเป็นแหล่งอาหารแล้วก็แหล่งที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ เพราะว่ากระรอกเนี่ยมันจะต้องอยู่ในโพรงไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็จะต้องกินผลไม้บนต้นนั้นด้วย ดังนั้นต้นมะม่วงเนี่ยก็จะเป็นแหล่งอาหารแล้วก็แหล่งที่อยู่ให้กับมันด้วยนะคะ ข้อสี่ ไส้เดือน ไส้เดือนนะคะ บริเวณที่พบพบได้ที่ใดคะเด็กๆ ไส้เดือนก็จะอยู่ใต้ดินใช่ไหมคะ ทำให้เราพบ อ่า สามารถทำให้เราพบมันได้ที่ใต้ดินนะคะ ซึ่ง อ่า ใต้ดินเนี่ย พื้นใต้ดินเนี่ยมีความเกี่ยวข้องยังไงกับไส้เดือน มีความเกี่ยวข้องในด้านใดคะ ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วก็แหล่งหลบภัยให้กับไส้ดิน เอ้ย ไส้เดือนใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อมาข้อห้า สุนัข บริเวณที่พบสุนัขเราสามารถพบสุนัขได้ที่บริเวณใด สนามหญ้าใช่ไหมคะ อ่า ส่วนสนามหญ้ามีความเกี่ยวข้องยังไงกับสุนัขคะ เป็นแหล่งอะไรให้กับสุนัข ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยให้กับสุนัขใช่ไหมคะทำให้เรานั้นพบสุนัขได้ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะมีงานให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ